สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ Nine Entertain กันแล้วแม่ร่วง oh my god
เปิดรายการอย่างมีภาพลักษณ์ไง Impact
ฉันว่าแล้วตั้งแต่ก่อนเข้า interlude มาเนี่ยแหละเหน็บปากกาไม่ได้สักทีวันหลังจะไม่พกแล้ว แนะนำตัวกันก่อนอยู่กับดิฉันนะคะสาวโกะน่ารักใบเตยค่ะ
ครับผมกีเดียนะครับอ่ะวันนี้เข้าข่าวกันดีกว่าคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้ยินข่าวเรื่องดาราย้ายช่องไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดบ้างไม่ว่าจะเป็นปุ๊กลุกเนาะขวัญอุสามณีล่าสุดเนี่ยก็เป็นคิวของคริสหอวังนะครับประกาศชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเป็นนักแสดงอิสระครับ
ค่ะ
สิ้นสุดการเป็นนักแสดงในสังกัดวิก3พระราม4ไปหมาดๆเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะนางเอกหมวยคริสหอวังที่ยืนยันตัดสินใจไม่ต่อสัญญาไม่ใช่เพราะน้อยใจที่งานละครน้อยกว่าเพื่อนนางเอกร่วมช่องคนอื่นๆเพราะ3ปีกับละคร4เรื่องก็โอเคละแต่ไม่รู้ทำไมพอระบุ status เป็นนักแสดงอิสระปุ๊บก็เนื้อหอมเวอร์ละครรุม3เรื่อง3ช่องไปเลย
ไม่เคยมีใครแบบว่า ขังคริสไว้หรืออะไรไว้หรอกนะคะ แต่จริงๆในตามสัญญามันก็เป็นสัญญาทั้งสัญญาใจทั้งสัญญาทาง paper เราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าทำอะไรที่มันเสียมารยาทค่ะ แต่วันนี้ก็ เหมือนทุกคนก็โตขึ้นแล้วก็ขยับขยายขึ้นอย่างคริสเองเนี่ยก็ อาจจะโตขึ้นด้วยค่ะ แค่ตอนนี้เอาให้รับงานที่มันคิดว่าเหมาะสมกับเรา แล้วก็ สามารถทำหน้าที่ที่เขาอะยื่นมาให้ว่าบอกว่าเราทำได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือการตัดสินใจของหนูคือหมายความว่าหนูจะทำได้เท่าที่เขา expect หรือเปล่าอันนั้นน่ะต้องรอดูค่ะ
เรื่องงานน่ะปังสุดๆ แถมเรื่องรักก็ปัวเวอร์ แต่ก็ยังไม่คิดเปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการ เพราะเกรงใจที่ฝ่ายชายไม่คุ้นเคยกับการถูกจับจ้องจากสังคมค่ะ
ไม่ต้องเปิดหรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆจริงๆแต่ก็ไม่ได้ปิดนะคะ แต่หมายความว่ามันคงไม่มีใครแบบชอบไปอยู่ในสปอตไลท์ไหมพี่ คือหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นแบบศิลปินดารานึกออกปะเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมตินะ หนูดึงพี่คนไหนคนหนึงมายืนหน้ากล้องเงี้ย automatic ของแบบทุกคนก็ต้องแบบไม่เอาไม่เอาอย่างงี้ใช่ปะเออเนี่ยขนาดพวกพี่ทำงานตรงเนี้ยพี่ยังเขินได้เลย คนที่เขาไม่ทำงานหนูก็ไม่รู้เขาคิดยังไงไง
แค่เปิดตัวยังไม่คิดจะเปิด ยิ่งเรื่องแต่งสาวคริสบอกเลยว่าเลิกถามไปได้ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปเรื่อยๆแบบนี้จะดีกว่าเนาะ
เรื่องแบบนี้มันก็อยู่กันสองคนไงไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอวดกันหรอก
ฮะ ไม่แล้วเพนนี่ดึงไปได้ ออกมาเลยไม่ต้องดึงด้วย
<laughs> ชอบยื่นหน้า
อยู่ไหน สปอตไลท์
ยื่นหน้าเข้าหากล้องเลยจ้า
ออกมาได้เลยทันทีนะคะไปต่อกันที่สาวใบเฟิร์นพิมชนกนะคะคนนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ออกมาเป็นนักแสดงอิสระก็เรียกว่างานชุกเวอร์แตกต่างจากเรื่องของหัวใจเลยนะคะที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโสดมากเลยจ้ารวมถึงสามีแห่งชาติอย่างน้องนายณภัทรนะคะ
อืม ครับผม
คนนี้เนี่ยเราจะต้องส่งกำลังใจไปให้ด่วนๆเลยเพราะว่า เข้าโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าป่วยหนักแต่ว่ายอมถอดสายน้ำเกลือมาร่วมงานเปิดตัวหนังเมื่อวานนี้ค่ะ
ยกนิ้วโป้งรัวๆให้หนุ่มหน้าใสนายณภัทรไปเลยที่สปิริตแรงเกินร้อยเพราะแม้ไข้จะสูงทะลุ 39 องศาแต่เพื่องานนายทำได้ก็เลยขออนุญาตคุณหมอถอดสายน้ำเกลือชั่วคราวเพื่อมาร่วมงานแถลงข่าวหนังเฟรนด์โซนระวังสิ้นสุดทางเพื่อนที่ครั้งนี้ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวซึ่งภายหลังงานจบปุ๊บหนุ่มนายก็เตรียมหอบร่างกลับไปนอน admit พร้อมคุณแม่หมูพิมพกาที่กำลังนอนพักรักษาตัวเพราะพิษไข้อยู่ที่โรงพยาบาลเดียวกันต่อทันทีค่ะ
ก็รอผลตรวจเลือดครับแล้วแต่ไข้ก็จะ39อยู่ อีกนิดนึงประหลอดแตกแล้ว <laughs> ไม่ได้อาเจียนแต่ว่าแค่รู้สึกว่าไม่อยากอาหารเป็นข้อดีครับผมจะได้ไม่ต้องไปออกกำลังกายอะไรให้เหนื่อยมาก <laughs> แม่เป็นหนักกว่าผมหน่อย <laughs> เขาป่วยแล้วก็แอดมิทคู่เลยครับตลกดี
คือป่วยพร้อมกันเลยนาย
ใช่แต่คุณแม่จะเป็นมาก่อนแล้ว3 วัน
ส่วนนางเอกของเรื่องอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนกสุขภาพกายดีดีผิดกับสุขภาพใจที่ตั้งแต่เลิกรากับหนุ่มท็อปจรณไปก็แห้งเหี่ยวไม่มีหนุ่มคนไหนเข้ามาจีบอีกเลยถึงขั้นต้องถามหาหนุ่มๆจากเพื่อนๆกันเลยทีเดียว
คือพูดเลยตรงนี้ว่าคนคุยเท่ากับศูนย์ ศูนย์สลาย อาจจะเป็นจังหวะที่เฟิร์นแบบไม่ได้รู้จักใครใหม่ด้วย แล้วก็อยู่แต่กับเพื่อนแล้วก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ยหนูถามตลอดไม่มีใครแนะนำเลยแบบมีใครแนะนำไหมอย่างเงี้ยไม่มีเลยอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ทันคิดว่าต้องคนเข้ามาต้องเป็นยังไงแต่ก็ไม่อยากเสียใจอ่ะ
ถึงเรื่องรักจะไม่รุ่งแต่เรื่องงานในปีนี้ชีใบเฟิร์นปังมากนะจ๊ะทั้งงานหนังงานซีรีส์มีมาให้ดูเพียบ
บอกเลยว่าไม่เป็นปัญหาสวยขนาดนี้หาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้ make money ก่อนนะจ๊ะเพราะว่างานกำลังแบบว่าฮอตมากเวอร์เดี๋ยวก็จะไปดูหนังด้วยของทั้งคู่เลย
ถูกต้อง
เพราะว่าก็ต้องไปเชียร์แฟนเรา
ใช่เหรอ ไปดูแลสามีแล้วก็แม่สามีก่อนแม่ป่วย <laughs> อยู่ที่โรงพยาบาลทั้งคู่เลยพี่หมูกับน้องนายเนี่ย
เขามาตีเราทั้งประเทศแล้วเนี่ย
อ่ะเมื่อกี้ใบเฟิร์นบอกว่าไม่มีคู่ไม่มีคนคุยคือคนคุยเนี่ยเป็นศูนย์ผิดกับ2คู่นี้ครับคู่แรกเนี่ยทอยปฐมพงษ์แล้วก็มุกวรณิตนะครับรวมทั้งสาวเกาหลีซอจียอนแล้วก็ฮั่นอิสริยะคนนี้เนี่ยคู่หลังเนี่ยมันหวานออกนอกหน้าเกินไปแล้วนะ
ก็ไม่รู้จะให้กิมจิเป็นพยานรักหรือเปล่า เพราะทริปปีใหม่ที่หนุ่มฮั่นอิสริยะและสาวจียอน ควงไปเที่ยวด้วยกันที่เกาหลีหวานเบอร์แรง อบอุ่นซะจนไม่รู้ว่าเสื้อโค้ทที่ใส่ยังจำเป็นอยู่ไหม โดยสาวจียอนเผยว่าหนุ่มฮั่นตามไปเที่ยวด้วย 6 วัน เพราะตนกลับบ้านเกิดไปหาครอบครัว ส่วนจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียกแฟนได้เลยหรือเปล่า เจ้าตัวก็บอกแบบนี้ค่ะ
หนูก็แบบลงรูปอย่างนี้ก็คือแบบทำให้แบบทุกคนรู้ว่าก็อะไรคืออะไรเป็นอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบบอกว่า
เขาชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะฮั่นชัดเจนกับเราเลยใช่ไหมฮะ
ก็ค่ะอย่างที่เห็นนะคะให้รูปมันเล่าเรื่องละกัน
แปลว่าเป็นแฟนกันก็โอเคใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยค่ะ
คู่นั้นยังเหนียมอายไม่กล้าเผยความสัมพันธ์ ผิดกับคู่รักวัยรุ่นทอยปฐมพงษ์และมุกวรณิตที่ควงคู่กันมาเปิดใจว่ารักนี้หัวใจเราจองจ้า
ก็เราสองคนเป็นแฟนกันครับ
ที่คุยกันไว้คือว่าคือแบบอยากอยู่กันง่ายๆ แล้วก็ไม่อยากปกปิดอะค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบน่าอายหรืออะไรครับเราก็แค่แบบว่าเราคบกันอะไรเงี้ยมันจะได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
แค่บางทีหนู รู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเวลาเราทำงานเหนื่อยๆแล้วก็แค่เหมือนอยากได้คนนึงที่เราอยากจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ให้เขาฟัง
ถึงแม้จะเพิ่งคบกันได้ไม่นานแต่หนุ่มทอยก็พาสาวมุกไปเจอครอบครัวเมื่อช่วงปีใหม่ ส่วนพี่ชายสาวมุกอย่างหนุ่มเมฆจิรกิจนั้น หนุ่มทอยยังไม่มีโอกาสได้เจอ แต่ถ้าว่างก็คงนัดกันไปทานข้าวค่ะ
ยิ้มสวยทั้งคู่เลยอะ <laughs> นั่งดูเขายิ้มอยู่แล้วก็แบบ ฟันสวยทั้งคู่เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องพอ
ส่งให้ใครไม่รู้
คุณผู้ชมเขาไม่ได้ต้องการจากเธอ
ฉันส่งให้ไปก่อนเผื่อมีใครส่งกลับมาบ้างแล้วได้ไม่ต้องอิจฉาเขา แต่เรื่องอิจฉายังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเรายังไปตามต่อเรื่องของหัวใจกันอยู่เลยนะคะเฮ้ยน่าเบื่อจังเลยอะเรื่องความรักเยอะแยะไปหมดนะ ไปดูความสวีท 9 ปีของก้อยรัชวิน แล้วก็พี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ ไม่รู้ว่า เรียกว่าคบกันมานานมาก จะมีข่าวดีหรือยัง
นอกจากภาพวิ่งเคียงข้างกันในโครงการ 9 คนละ 9 แล้ว ช่วงหลังๆ ยังเห็นโมเมนต์หวานๆ ของคู่รัก 9 ปีก้อยตูนอยู่บ่อยๆ จนแฟนๆ ยกให้เป็นคู่รักอันดับหนึ่งที่อยากให้แต่งงานกันมากที่สุด ถึงแม้จะดีใจกับแรงเชียร์แต่สาวก้อยออกปากว่าไม่กล้าคาดหวังเรื่องแต่งงาน และไม่อยากกดดันหนุ่มตูนเรื่องนี้ด้วยละค่ะ
เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอาปัจจัยภายนอกมาเป็นสิ่งแบบกดดันอะไรเขาหรืออะไรเงี้ยหรือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้กดดันก็ได้เขา ก็ว่าเขาก็คงมีอะไรอยู่ในใจอยู่ใน แต่ว่าเพียงแค่มันยังไม่ถึงเวลาค่ะ
ส่วนภาพสวยๆ ที่ช่างภาพส่วนตัวอย่างหนุ่มตูนเขาถ่ายให้ที่ทะเลมาลดีฟน่ะเอาตัวเขาปลื้มจนต้องชมออกสื่อ เพราะเทรนมากับมือนั่นเอง และเชื่อว่าตูนพยายามทำให้ก็เพราะความรักล้วนๆค่ะ
เขาเองอาจจะไม่ค่อยชอบถ่าย เท่าไหร่ แต่ว่าเราก็จะพยายามแบบ ช่วยถ่ายให้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็ฝึกกันมาเรื่อยๆ แบบรู้มุมกันมาเรื่อยๆ จนวันนี้เขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าก้อยแบบชอบแบบไหนอยากได้แบบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ทำสิ่งที่เราอาจจะไม่ถนัด หรือเราไม่คุ้นเคยเพื่อคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่ถ้าเราสามารถทำได้เราก็อยากทำอะไรเงี้ย
หวานหนักไม่เกรงอกเกรงใจกันขนาดนี้แล้วจะไม่ให้แฟนๆทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้ลั่นระฆังวิวาห์ได้ยังไงอะเนาะ
เรื่องถ่ายรูปนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เวลายื่นกล้องให้ใครเนี่ย มันยากมากเลยที่เราจะได้มุมที่เราอยากได้อะ
ฉันไง
อ๋อลืมไปเธอถ่ายรูปเก่ง
ใครชอบท่องเที่ยวเหงาๆนะคะ ก็มาชวนไปได้
โอ้โหแฮชแท็กขายเก่งเวอร์ <laughs> ไปต่อกันดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปล้วงลึกเรื่องหัวใจของดีเจสาวดาวโอเกะนะครับ เห็นบอกว่า
ค่ะ
กำลังซุ่มคบอยู่กับแก๊งส้มธนทัศน์จริงหรือเปล่า
เออ
โสดแล้วทั้งคู่จะคบหาดูใจกันก็ไม่ผิดนะจ๊ะสำหรับดีเจสาวหน้าใสดาวดาวโอเกะที่ยอมรับแบบไม่มีกากว่ากำลังคบหาดูใจกับนักร้องหนุ่มสุดฮอตแกงส้มธนทัศน์มาได้ 6 เดือน แถมความรักยังแฮปปี้หวานดีสุดๆ แต่ขอคบกันแบบเงียบๆไม่หวือหวาจะดีกว่า เพราะเกรงใจแฟนคลับของฝ่ายชายด้วยค่ะ
แล้วก็จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้สนิทกับเขามากเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างเขามีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอได้รู้จักเขามากขึ้นก็ประทับใจในตัวเขาว่าแบบเออจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักแหละเป็นคนสบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว ก็คุยกันแล้วก็โอเค
ชมว่าน่ารักเรียกแฟนได้ยังคะ
<laughs> ก็จริงๆเป็นคนคุยกันแหละค่ะให้เวลามันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างดีกว่าทุกวันนี้ดาไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยดาบอกก่อนเพราะว่าเขาก็รักษาความรู้สึกของ คนฝั่งเขาด้วยแฟนคลับเขาด้วยแล้วก็ฝั่งดาวด้วยอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้บกพร่องทางเรื่องของการดูแลความรู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าณที่เนี้ยณจุดยืนตรงเนี้ยทุกอย่างมันโอเคแล้วเราไม่ได้อยากจะได้อะไรมากกว่านี้แล้วโอเคมาก
ส่วนที่หลายคนแซวว่าสาวดาวกินเด็กเป็นอมตะ เพราะหนุ่มแกงส้มอายุน้อยกว่าถึง 3 ปีนั้น เจ้าตัวถึงกับขำก๊ากก่อนบอกไม่ใช่ปัญหา เพราะฝ่ายชายมีความเป็นผู้ใหญ่สูงแล้วก็ดูแลเจ้าตัวดีเวอร์ค่ะ
แค่3 ปีเองมันเบาๆ
ไม่คู่อื่นเขาก็มีระยะเวลาที่ห่างกันมากกว่านี้เนาะ6-7 ปีเป็น 10กว่าปีเป็น20
10 กว่าปีก็มี
ปียังมีเลยคุณไม่ใช่ดารานะแบบคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพักเรื่องหัวใจกันหน่อยดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยไปต่อกันที่เรื่องผลงานกันบ้างกับนักร้องแก้มป่องอย่างโตศักดิ์สิทธิ์นะคะคนนี้เนี่ยอยู่วงการมาเป็น10
ครับ
ปีแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจะเคยเล่นละครเป็นครั้งแรกเขาก็บอกว่าโอ้โหแรกๆเนี่ยตื่นเต้นมาก
แม้จะเคยผ่านงานแสดงละครเวทีมาแล้วเกือบ 40 รอบ แต่พอตัดสินใจเล่นละครทีวีเต็มตัวเป็นเรื่องแรก ก็ทำเอาหนุ่มเสียงดีโตศักดิ์สิทธิ์ประหม่าและต้องปรับตัวไม่น้อย เพราะใช้ทักษะและการแสดงที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็แฮปปี้เพราะมีเพื่อนร่วมงานดีๆ เป็นนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา และพระเอกร้อยล้านเต๋อฉันทวิชช์เลยเบาใจไปได้เยอะค่ะ
พอละครเวทีมันจะคนละแบบ พอละครอยู่ในละครทีวีเนี่ยมันก็จะมันใกล้กว่า แล้วมันก็จะเล่นเล่นไม่กี่ครั้งไม่กี่ take ก็คือเราจะเล่นกันสดๆเลยตรงนั้นมันเป็นยังไง แต่พอละครเวทีมันต้องเล่นซ้ำๆซ้ำๆจนเป็นความเคยชิน เพราะว่า ทุกอย่างมันสดหมดทุกอย่างมันแก้ไม่ได้ครับ ก็ได้คนคนละอารมณ์นะครับ แต่ก็สนุกสนานดีครับ ผมก็แอบเขินนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนครับแต่เรารู้สึกว่าเราเล่นในเวลาที่เราพร้อม เราเล่นในเมื่อเวลาที่เรารู้สึกว่าเออเราเล่นได้อะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะรู้ feedback ครับผม
หนุ่มโตยังบอกอีกว่าพร้อมรับทุกคำวิจารณ์ที่เข้ามาหลังละคร on air จะติด่าว่าชมก็เอาให้เต็มที่จะได้นำมาปรับปรุงตัวเองค่ะ
อยากรู้เหมือนกันเพราะว่ามันคนละแบบกับเป็นศิลปินไงเป็นศิลปินเราเป็นมานานเราขึ้นเวทีเราออกรายการบ่อยๆแต่พอเล่นละครมันเป็นครั้งแรกครับอยากรู้ครับ
พร้อมรับทั้งบวกทั้งลบกับ
พร้อมรับเลยครับไม่มีไม่กดดันอะไรเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าบวกก็ดีไปก็เป็นกำลังใจครับ
และเพราะยุ่งกับการถ่ายละครก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้หวานใจไบรท์พิชยทันสักเท่าไหร่ แต่ก็หายห่วงได้เพราะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเอาไว้เชื่อมใจยังไงล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้จะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไม่สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าใจเราใกล้กันตลอดเวลาอะไรแบบนี้
โอ้ย แฮชแท็กจะอ้วก
จะแฮชแท็กอะไรตลอดเวลาเนี่ย
<laughs> ก็ ไม่แต่ว่าอย่างพี่โตใครจะกล้าว่าเนอะเอาจริงๆ
โอ๊ยถ้าฉันดู
แต่ว่าคือเราว่าถ้าในแง่ติได้แหละแต่ว่าเราว่าคงไม่มีใครกล้าติหรอกเพราะพี่โตเป็นคนน่ารัก
แต่ละคนเขาก็เล่นเป็นนักร้อง ก็ค่อนข้างจะแบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองอยู่เหมือนกันน่ารักทุกฉากเลยไม่ติไม่ติ
แฟนคลับ
ติเป็นนางเปลี่ยนนางเอกนี่
อ่ะโอ้โหกล้าเล่นมากไปต่อดีกว่าคุณผู้ชมไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะพาไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอีฟพุทธธิดานะครับก็คลอดลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่สำคัญเนี่ยโอ้โหตั้งชื่อได้เก๋ไก๋มากครับ
อุตส่าห์วางแผนไว้ซะดิบดีว่าลูกชายน้องมีบุญจะได้ลืมตาดูโลกท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่กลายเป็นว่าวันที่สาวอีฟพุทธธิดาต้องผ่าคลอดลูกชายก่อนกำหนดถึง 9 วันเหลือแค่น้องสะใภ้เข้าไปเป็นกำลังใจแค่คนเดียวค่ะเพราะคุณสามีต้นเติมศักดิ์ติดงานอยู่ที่ประจวบส่วนคุณตาต้อยเศรษฐาก็ยังอยู่เยอรมันโน่น
ตอนแรกก็อยากจะอั้นรอนะคะ
อั้นรอ
แต่มันไม่ได้จริงๆหมอถามว่า7
แต่อั้นไม่ไหว
โมง ไหวไหม
เออ
คำว่าไหวไหมเนี่ยตอนแรกอีฟไม่เข้าใจว่าทำไมจะไม่ไหวอะมันจะมีอะไรเหรออะไรเงี้ยแต่พอเจอมดลูกบีบตัวรู้เลยว่าอ๋อมันไม่ไหวจริงๆด้วย
เออ เราอะ plan ไว้ว่าคลอดตามกำหนดคือ19ถูกไหมฮะผมก็คิดไว้เลยว่าต้องเข้าไปในห้องคลอดแล้วต้องตัดสายสะดือให้ได้เพราะว่าลูกชายคนแรก คือคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันน้ำตาก็ร่วงเลยเห็นครั้งแรกก็ยกมือเกือบยกมือไหว้ละอ้าวพ่อตานี่เองอะไรอย่างเงี้ยฮะหน้าแบบคล้ายพ่อตาเลยครับ
ส่วนชื่อจริงของหนุ่มน้อยชื่อว่าเด็กชายศักดาพรศิรฉายาซึ่งชื่อก็มาจากนามสกุลของคุณพ่อส่วนนามสกุลก็ใช้ของคุณแม่อีฟค่ะ
พ่อต้อยเองเนี่ยเขาก็สร้างนามสกุลนี้เอาไว้แต่ไม่มีใคร carry แล้วคือพออีฟเนี่ยเป็นคนสุดท้ายละและอีฟก็เป็นลูกสาวป้าต้นเนี่ยคุณพ่อของสามีก็เลยบอกว่าคนแรกให้ใช้เลยเพราะว่าเป็นผู้ชาย
ไม่กล้าที่จะไปเสนออะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขาเราอยากให้พ่อแม่เขาเนี่ยได้ร่วมกันแล้วก็ตั้งชื่อลูกให้ดีก็แล้วกันนะครับ ก็พอเขาบอกว่าพ่อชื่อนี้ดีไหมนามสกุลนี้ดีไหมดีมาก ดีมากอยากจะจูบพ่อมันเหลือเกิน <laughs> มีส่วนที่เหมือนเราบ้างก็แสดงว่าเรามัน
ยีนถูกต้อง
ดี
คุณตาต้อยเศรษฐายังบอกอีกนะคะว่าไม่ค่อยกล้าอุ้มหลานเพราะห่างมือจากการอุ้มเด็กไปนานก็เลยเกรงๆแต่ยังไงก็แฮปปี้มากที่มีหลานมาเติมเต็มความสุขค่ะ
ยังไม่จบครับเรายังอยู่กันที่เรื่องของความเห่อลูกนะครับของสองคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเติ้ลตะวันแล้วก็กิ๊ฟวัฒนะนะฮะตอนนี้หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นเรื่องลูกตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ถึงลูกสาวน้องมียาจะอายุแค่1 ขวบ 2 เดือนแต่ความน่ารักน่าชังที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันก็ทำเอาคุณพ่อเติ้ลตะวันออกปากว่าต้องไว้หนวดแล้วละจ้าส่วนคุณแม่คนสวยสาวกระแตสวคนก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะเพราะเล็งๆหาโรงเรียนไว้ให้ลูกแล้วอุ้ยไม่รีบเลยเนอะ
ก็จริงๆเราก็ห่วงแล้วก็ห่วงเขาไปหมดแหละครับรวมถึงคุณย่าด้วยคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ตอนนี้ สิ่ง step ต่อไปของเราก็คือเราคุยกันเรื่องของการจะเข้าโรงเรียนแล้วมีสายไปทางก็คุยกันว่ามีสายไปทางสาธิตกับสายไปทางอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแบบบางคนบอกว่าลูกคือคลอดอยู่ต้องไปจองโรงเรียนแล้วอ่ะเราก็แบบโหขนาดนั้นหรอแล้วบางคนก็เฮ้ยเนี่ยลูกขวบนึงต้องไปจองแล้วเราก็ยังมั้งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้วเพราะว่ามีใครเจอเขาก็บอกเฮ้ยเขาไปตั้งแต่แบบยังไม่คลอดเลยก็มีบาง
ส่วนคุณพ่อมือใหม่กิ๊ฟวัฒนะแม้จะออกปากว่าการเลี้ยง baby แรกคลอดสาหัสสากรรจ์ไม่น้อย แต่เจ้าตัวก็เต็มใจและมีความสุขมากกับบทบาทป่าปี้จอมเห่อของน้องไลกาวัย2 เดือนสุดๆ ก็แหมรอวันนี้มาตั้ง5 ปีนี่เนอะ
เรารู้สึกว่าเราเป็นคุณพ่อคนแล้วเนี่ยเราดีใจเราตื้นตันจนน้ำตามันไหลอ่ะณวันที่คลอดเลยแล้วเห็นลูกออกมาเนี่ยแต่วันนี้นอกจากความตื้นตันความดีใจแล้วเนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการของลูกอ่ะที่เขาบอกว่าพ่อแม่จะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราเห็นพัฒนาการของลูกในแต่ละวันมันพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้มันเป็นความอิ่มเอมใจมันเป็นความสุขที่ หลายคนถ้าไม่มันเป็นพ่อแม่ไม่รู้สึก พอเรามีลูกของตัวเองเนี่ยเราจะ มันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอ่ะ
ซึ่งวันไหนที่ไม่มีถ่ายละครหนุ่มกิ๊ฟก็ขออยู่บ้านกับลูกไปยาวๆ เพราะไม่อยากพลาดพัฒนาการของลูกรักแม้สักวันเดียวค่ะ
อืม
มาต่อกันที่เรื่องดราม่าบ้างดีกว่านะคะ เป็นเรื่องของเบสณัฐสิทธิ์ค่ะ เรื่องของเรื่องนี้ก็คือเขาวางของไว้ใกล้ๆกับกระเป๋าตอนที่เก็บกระเป๋าที่สุวรรณภูมินะคะแต่ว่ามีพนักงานเนี่ยเดินไปเหยียบของของเขา
อืม
เจ้าตัวเนี่ยเขาก็เลยไประบายผ่าน Facebook นะคะ ก็เลยได้รับคำขอโทษในทันทีเลย
เห็นหน้านิ่ง ๆ ก็ปรี๊ดแตกเป็นเหมือนกันนะ หลังหนุ่มเบสณัฐสิทธิ์เดือดจัด โพสต์ดราม่าฉะแหลกใน Facebook ส่วนตัว เป็นเพราะถูกเจ้าหน้าที่สนามบินเดินเหยียบโทรศัพท์มือถือและพาสปอร์ตที่วางไว้กับพื้น ขณะกำลังก้มจัดกระเป๋าในสนามบินสุวรรณภูมิ แถมยังเรียกร้องให้พนักงานคนดังกล่าวที่มีการพูดจาไม่เหมาะสมออกมาขอโทษด้วย ซึ่งหลังจากเป็นข่าวนะคะ คู่กรณีก็ได้ติดต่อมาขอโทษแล้วละค่ะ
เอากระเป๋าเสร็จก็เอามาวางไว้ แล้วก็ ใช่แล้วเขาก็เหยียบเหยียบปุ๊บ เราก็หันไปเราถาม เราไม่ถามดิเราตกใจแล้วก็โอ้ <laughs> แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ได้ที่วางพาสปอร์ตแต่พูดภาษาอังกฤษนะเขาคงนึกว่าผมเป็นชาวต่างชาติมั้งไม่รู้ ในตอนนั้นน่ะแล้วผมก็หันไปถามว่า เดี๋ยวนะ ผมผิดแล้วเนี่ยเขาหันมาค่ะเขาก็ไป ตอนนั้นผมก็ตกใจว่างงอะไรวะเนี่ย
ที่เราวางมันแบบว่าเกะกะหรืออะไร
มันเป็นทางเดินหรือว่ามันเป็นหน้า gate
มันจริงๆมันก็แค่อยู่ตรงที่ belt ตรงที่เอากระเป๋าอะห่างกันไม่ไกลครับผมไม่ร้องเรียนอะไรเลยครับ ผมก็โพสต์เหมือนคนที่โดนกระทำทั่วไปฮะเหมือนแบบเวลาใครกระทำอะไรเราเรารู้สึกว่าเราทำกลับไม่ได้ในตอนนั้นเนี้ยเราไม่สามารถพูดกับเขาได้ตอนนั้นเราก็โพสต์ใน Facebook ขอโทษแล้วเขาเอาของมาให้แล้วเราก็รู้สึกดีใจจริงๆ ผมไม่ติดใจอะไรเขาอยู่แล้ว และการโพสต์แบบนั้นผมเป้าหมายของผมผมไม่ต้องการให้เขาแบบ ถูกองค์กรของเขาทำอะไรเลยฮะแค่รู้สึกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาจำมากกว่า
ซึ่งเมื่อได้รับคำขอโทษแล้วหนุ่มเบสก็ไม่ติดใจอะไร พร้อมจบดราม่าทุกอย่างค่ะ
นี่หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงครั้งนี้ของแพทวงเคลียร์ค่ะ ที่มาร่วมในโปรเจกต์เฮอเรื่องของเธอเรื่องของเราค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรของเราสองคนจาก Greyhound ด้วยนะครับ เที่ยงนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในครั้ง